สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จินฮี by Korea คลิปนี้พาเพื่อนๆไปปลูกผักกาดขาวกันนะคะ
ลงปลูกนะ
เพราะว่าใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วค่ะสำหรับแปลงปลูกเราก็ได้เตรียมไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ก็ เตรียมพร้อมที่จะปลูกได้เลยค่ะ แล้วก็จะพาชมทุ่งนา ตอนนี้ข้าวกำลังออกรวงนะคะ ออก ออกรวงเขียวไปหมดทุ่งนาเลยค่ะ แล้วก็พาชมแตงไทยในสวนของเรามีสองลูกนะคะ วันนี้ถึงฝนจะตกนะคะ แต่ว่าเราจะต้องรดน้ำที่หลุมปลูกก่อนปลูกทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเราทำแปลงปลูกไว้ เราทำแปลงไว้นานนะคะ ดินข้างล่างนี้แห้งคือไม่ได้รับน้ำฝนค่ะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกก็ตามนะคะ เราจะต้องรดน้ำให้ชุ่มก่อนปลูกทุกครั้งค่ะนี่แม่จินฮีเป็นคนรดน้ำนะคะ พ่อบ้านก็จะทำการปลูกค่ะ เขาปลูกเร็วมากนะคะ จนทำไม่ทันเลยนะคะ ปลูกเร็วจริงๆค่ะ แม่จินฮีนั้นไม่ ทำไม่ทันนะคะ ก็ช่วยๆกันค่ะ ช่วง ปลูกในช่วงเย็นนะคะ อากาศก็กำลังดีเลยค่ะ ฝนก็ตกไปปล่อยๆนะคะ อากาศร้อนๆก็เย็นค่ะ ช่วงตอนกลางวันนี้ปลูกไม่ได้นะคะ เพราะว่า อากาศร้อนจัดมากนะคะ ถึงแม้ฝนจะตกก็ร้อนค่ะ หลังจากที่ให้น้ำที่หลุมปลูกเสร็จแล้วนะคะ แม่จินฮีก็จะมา เอาผักกาดขาวออกจากหลุมปลูกให้กับพ่อบ้านนะคะ จะได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านข้างนี้ก็เป็นต้นงานะคะ ทึนแก่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสวยงามเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังปลูกอยู่นะคะ แม่จินฮีก็เอา ต้นผักกาดขาวออกจากหลุมปลูก มาทยอยมาวางทีละหลุมละหลุมนะคะ สำหรับการปลูกนะคะก็ ไม่ช่วยเพราะสาเหตุคือถ้าเกิดว่ามีต้นใดต้นหนึ่งตาย แกก็จะมาโทษเราว่าปลูกไม่ดีนะคะ สำหรับก้าต้นผักกาดขาวนี้เราก็เพาะเองนะคะ ถ้าใครที่เคยชมคลิป คราวที่แล้วก็ได้ลงคลิปไว้นะคะ วิธีการเพาะกล้าผักกาดขาวค่ะ ข้าวเกาหลีตอนนี้ก็เริ่มออกรวงแล้วนะคะ ประมาณเดือนสิบค่ะ ก็ เดือนสิบประมาณกลางเดือนนะคะ ก็ทำการเก็บเกี่ยวกันแล้วค่ะ เกาหลีนี่เขาจะปลูกข้าวหนามากนะคะ ปลูกทีไม่เหมือนบ้านเราค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่ปลูกจำกัดนะคะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วก็จะไปปลูกที่สวนพริกต่อเลยนะคะ เพราะว่าปีกายนี้เราเคยปลูกที่สวนพริกทำให้ ได้ผลผลิต เยอะมากนะคะ หัวก็ใหญ่ ไม่ต้องไปขุด ไม่ต้องไปเตรียมแปลงให้เหนื่อยนะคะ เราแปลง ที่ปลูกพริกเดิมอยู่แล้วค่ะ ก็มาขุดหลุมด้านข้างนะคะ เพราะว่ามันมีปุ๋ยมียาฆ่าเชื้ออยู่ในดินเพียบพร้อมไปหมดแล้วนะคะ เราก็ทำการขุดขุดหลุม แล้วก็รดน้ำแล้วก็ปลูกได้ทันทีเลยค่ะ สำหรับไอเดียการปลูกผักกาดขาวในสวนพริกนี่ไม่ทราบว่าแกไปรู้มาจากไหนนะคะ ก็เป็นการใช้พื้นที่ดินเดิมนะคะ ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าที่สุดค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็อยากจะบอกว่าในการทำสวนนี่ก็ต้องใช้ความคิดรอบด้านเหมือนกันนะคะ ถึงจะออกมาได้ดีนะคะ และก็มาแนะนำไอเดียในการปลูกผักกาดขาวในสวนพริกค่ะ เวลาเราใช้ปุ๋ย ให้พริกนะคะ ต้นผักกาดขาวก็ได้รับปุ๋ยแล้วก็ได้รับสารอาหารไปพร้อมๆกับ การให้ปุ๋ยทางใบต้นพริกด้วยนะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อีกสองเดือนก็ค่อยมาดูผลงานใหม่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มา มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ